สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง
จังหวัดระยองค่ะ
สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ฤดูหรรษา ฤดูหนาวค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องสภาพอากาศโดยทั่วไปของฤดูหนาวค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ประโยชน์และโทษในฤดูหนาวค่ะ เสื้อผ้าและการแต่งกายในฤดูหนาว การปฏิบัติตนและการดูแลตนเองในฤดูหนาวค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะ
เรียนรู้กันหรือยังคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฤดูหนาวในประเทศไทยจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ในฤดูหนาวประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากลมเย็นหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน จึงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรับรู้ความหนาวเย็นได้ก่อนทุกภาคค่ะ สภาพอากาศทั่วไปในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสภาพอากาศทั่วไปในฤดูหนาวเป็นอย่างไร อากาศจะหนาวเย็น ลมแรง มีหมอกหนาทึบ อากาศจะแห้งนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าผิวหนังของเราจะแห้งและแตกค่ะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆควรทาโลชั่น เพื่อไม่ให้แขนขาของเราแตก และเด็กๆนะคะ อย่าลืมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่น เพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆทราบไหมคะว่า ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูหนาวนั้น มีปรากฏการณ์อะไรบ้างคะ ในฤดูหนาวนะคะ จะทำให้พระอาทิตย์นั้นตกไว ส่วนในตอนเช้านะคะ จะเกิดหมอกหนาทึบปกคลุมถนนนะคะ ทำให้รถสัญจรไปมาไม่สะดวกค่ะ ประโยชน์และโทษในฤดูหนาว เด็กๆทราบไหมคะว่าประโยชน์และโทษในฤดูหนาวนั้น มีอะไรบ้างค่ะ ประโยชน์นะคะ ช่วยทำให้ผลผลิตของเกษตรกรนั้นโตไวและก็สวยงามค่ะ โทษนะคะ จะทำให้ในตอนกลางคืนนั้นมีอากาศหนาวเย็น และส่วนในตอนเช้านะคะ จะมีหมอกลงหนาทึบ จึงทำให้ไม่สะดวกต่อการเดินทางนะคะ และอาจจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในฤดูหนาว เด็กๆทราบไหมคะว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนั้นมีอะไรบ้าง เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว เสื้อกันหนาว ผ้าพันคอ หมวกไหมพรม และถุงเท้าค่ะ การปฏิบัติตนในการดูแลตนเองในฤดูหนาว เด็กๆทราบไหมคะว่าเราต้องดูแลตนเองในฤดูหนาวอย่างไร นอนห่มผ้า ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่น ใช้ครีมทาผิว เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวของเราแห้งและแตกได้ง่ายนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักฤดูหนาวกันไปแล้ว เด็กๆทราบไหมคะว่าเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อถึงฤดูหนาวนะคะ เด็กๆก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่น เพื่อทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ มิฉะนั้นนะคะ จะทำให้เราเป็นหวัดได้ง่ายค่ะ เพราะว่าในฤดูหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างจะเย็น และมีหมอกในตอนเช้านะคะครูตุ๊กตาขอฝากให้เด็กๆนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆ ให้แข็งแรงนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ และก่อนออกจากบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่แมส หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ไม่ไปอยู่ในที่ชุมชนแออัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ